ในประเทศจีนแล้วรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านในประเทศอาเซียนไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย หรือ ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเป็นต้นนะคะ แล้วก็รวมทั้งในส่วนของประเทศเกาหลี ก็ให้ความสำคัญหรือความสนใจกับงานนี้มากนะคะ งานนี้นะคะในส่วนของโซเชียลมีเดียจีนในแฮชแท็กของ Thailand Headline Person of the Year นะคะ ก่อนที่จะเริ่มงานเราได้มียอดวิวในแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียจีนมาแล้ว 260 ล้านแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราศิลปิน และรวมถึงเหล่าคนดังที่มาร่วมงานในวันนี้ เราได้รวบรวมยอดของ follower ทั้งหมดประมาณ 200 กว่าล้านคนนะคะ ก็คือเป็น follower ทั้งหมดที่คนที่มาร่วมงานนะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ แล้วก็การที่มีการแจกบัตรในระหว่างที่ก่อนที่จะเริ่มงานในประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เราก็ได้รับการตอบรับดีมากเลยค่ะ ประมาณส่วนทุกรอบจะหมดภายในประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและจีนต่างก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเราก็ถือว่างานในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างที่ดีหรือเป็นช่องโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราจะได้โปรโมท เราจะได้ประกาศในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ให้กับทางเวทีโลกได้รู้จักนะคะ เพราะว่าบุคคลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักการเมืองหรือดาราศิลปิน แล้วก็รวมทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เขาก็เป็นเปรียบเหมือนนามบัตรของประเทศไทยค่ะ ซึ่งคนต่างชาติหรือในเวทีโลกเขาก็รู้จักประเทศไทยโดยผ่านบุคคลเหล่านี้ โดยผ่านผลงานของบุคคลเหล่านี้นะคะ ซึ่งงานครั้งนี้เราก็ถือเป็นการเชิดชูผลงานของบุคคลเหล่านี้ค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ในครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้เราก็ได้รับ title sponsor จากทาง BYD Auto ประเทศไทยนะคะ เราก็จะมีทางผู้สนับสนุนอีกมากมายนะคะ ที่เป็น ระดับแนวหน้าของทางประเทศไทยนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ